ครับ วันนี้จะมาประกอบ Face Shield นะครับ หน้ากากอนามัยนะครับ ซึ่งกลับมาระบาดรอบสองอีกแล้วนะครับ ก็ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ก็ นำมาแจกนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะประกอบง่ายๆครับ ก็ ตรงแผ่นนี้ก็จะมี ตรงหน้ากากก็จะมีฟิล์ม ประกบหน้าหลังแล้วก็ลอกออกนะครับ แล้วก็จะมีรูแล้วก็ไปประกบกับ ตัวแว่นนะครับ แป๊บเดียวนะครับแปะ
Face Shield Face Shield
เนี่ยครับ ออมมี่
หนาวดิ
Face Shield ครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ป้องกันโควิดครับ โอ้โห เยี่ยมเลย Face Shield เยี่ยม สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความเป็นห่วงเป็นใยผู้ใต้บังคับบัญชา <laughs> ระบาดรอบสอง